สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุขคน แม่นี้น้องธันวากับพ่อ พ่อจะพามาปิ้งข้าวเขิบครับ โอ้ครับพี่น้อง มันคือขยายนายเนี่ยป้าพี่น้องอุ้ยมีแต่แสบแท้ บางนี้นะครับมันก็ย้ายใหญ่ โอ้ยเคยกิน เคยกินอยู่บ่ครับ มาเด้อมากินน้ำกัน สวัสดีครับ